มนมแต่ไม่กัดเพลงก็ไม่มีนมนมมาให้จับมือ ก็มือซนซนแล้วไม่หลับเหมือนหมาไว้เข้ามาดมดมแล้วไม่กัดอ๋อดมดมแต่ไม่กัดทั้งประเทศมันเข้ามาชนชนแต่ไม่หักในมือกูปอกเลยลงลงมาไล่ฝักอยากอยาบกูกันให้จมจมแต่ไม่ดับเฮยขอดไม่คมคมอยู่ในฝักบอกไปแล้วว่ากูยังคงคงอยู่ในสักแต่วงการม่งยังจมจมอยู่ในปลักเห็นพวกมันยังวิ่งวนวนอยู่ไกลจากรอบที่แล้วมึงคงคงโดนไปหนักไล่เก็บกันทีละคนคนจนไม่ดับถึงแม้ว่าพวกเราชนจนแต่ใจจัดซู้ไม่ได้ก็ปลงปลงอย่าอายอย่าไปอับเป็นไงล่ะแผนที่พวก รวยแม่งแดกในทุกป่าเผาทั่วขบวนลาบที่มึงบันทุกมาเสิร์ฟให้ร้อนร้อนเอาไว้พร้อมชุดชาไล่คิวแม่งให้หมดให้พวกชาวซุปตาร์วันนี้คือพี่นายดีกูไม่ใช่ยาวหยุดยาโอแจ๊สส่งมึือแวนคีฟิโนยืนรวมกันแล้วสีแม่งแปดอย่งกับปีโป้ถ้าเป็นแอคอาร์ตเข้ามาชาร์จถ้าเป็นฮีโรส่สกอยที่นั่งซ้อนท้ายมึงเขาเรียกว่าอีงโง่แจ๊สถ้าเป็นหลอนนะแจ๊สหรือมาริโอไอแจ๊สห้าวีเฮียแจ๊สดิวโดโจยเฮียแจดเยีดแม่แจดนี เคยเฝงกับการระวางไอ้เหี้ยใจกับนิโน่เคยไปตลกที่กูชอบมากกว่าใครชัดที่มึงลบมึงก็รู้อยู่แก่ใจผู้อยากได้คําอธิบายมากกว่าไล์ตอบไอจีเมื่อ3เดือนกว่าที่แล้วง่ายกว่าไม่ตอนนั้นอยากได้มีสภาพมากกว่าไฟชื่อเสียงที่ได้ไม่เคยโชว์มากกว่าใช้ลงมาใต้ดินพามืองทัวร์ยิ่งกว่าไกลแล้วเสกมาเจอกันตอนอยากสมองยิ่งกว่าไรเวลากูแทงรวมในกางมึงต้องพอพวกเพื่อนพี่น้องกูมีเพียบไม่ต้องขอถ้าพี่กูบอกว่าให้พอกูก็พอกอโทษทีสีนพวกกูไม่อยากรู้มึงก็รอถ้าได้แค่ครออไม่ต้ง สนันกูดูสนด่นมึงก็พอด่านายกกันแทบตายมาแจกเงินมึงก็ยอมทำได้แค่จมแต่ไม่ทนกูละงงแต่ละคนเอาแต่เลียเอาแต่อมกูละปงอย่ามาสนไม่มีที่ไม่มีพรมให้มึงเดินไปตรงตงอยู่ในโลกที่กลมกลมถึงจมเฮาแล้วมึงหอนที่อยากกัดเดี๋ยวกูสอนอันดับแรกแต่ถนอมมันดับสองมึงอย่าหลอนต้องสนองให้สตหยองก็ฉันงใครทาไม่ไหวให้มึงถอนกันไปนอนอยู่ในหมอนลวมจำกันเอาไว้ว่าอย่าพ้ามไม่มีใครสอนและอย่ายุ่งนักชาวบ้านไม่เป็นไรกูไม่ห้ามแต่ว่าหัวมึงกูข้ามกูไม่สนถึงไม่มีใครจ้างมีกกัันนนน้้ออยไมม่่ตตงีเป็แ กูยังทำมึงคอยใช่เลยสัตว์มึงต้องหมอะก,กับสกอยกูยยไม่งอมึงหลอกแค่ไปดูจริงล้อยฮะดมดมแต่ไม่กัดแข่กูไม่มีนมนมมาให้จับมึงมา สนสนและไม่หลับเหมือนหมาไว้เข้ามาดม,ดมดมและไม่กัดออ uh, ดมดมแต่ไม่กัดทั้งประเทศไปเข้ามาชนชนแต่ไม่หักในมือกุปอกเลยลงลงมาไล่ฝักอยากอยากปูกันใี้จมจมแต่ไม่ดับ uh, all get the chat rumor t h e feels all in the media breaking the news everyone knows you act like a fool disrespect c a you break the fucking rules some fight for freedom some fight for food some fight for people some fight for news some like an e a g l some like a goose nothing to prove I got nothing to lose you got debt but you never pay I'ma fuck you in every fucking way. Watch me on the game like the final e Shut the fuck up, you fucking come a day. So I play the game that you wanna play. I'm the motherfucker joker anyway. I'm a. ไอพี่กินไหมผมมาพวกกูมืนด้วยจายอ่ะเอ็งแหลมไล่นี่อ่ะเอ้ยไม่ได้เว้ยทำไมกูเดินมาพวกเนี้